เสร็จแล้วจ้ะ หอมเนาะทำตามที่เรามีจากของใส่เนาะ เพราะว่าผักอะไรเรามันไม่เหมือนเมืองไทยจ้ะ ใส่ผักได้หลายผักหายหมด <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้ะ สวัสดีค่ะ มาทำผัดวุ้นเส้นกันจ้ะวันนี้ วุ้นเส้นเราก็แช่น้ำแล้วก็ตัดเส้นให้สั้นลงจ้ะ ชอบสั้นชอบยาวก็ตัดตามใจชอบเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปจ้ะเนาะว่าใช้กี่ห่อเราผักเนี่ยเราก็ใส่ตามเราชอบจ้ะเนาะ จ้ะแต่ว่าขาดไม่ได้ก็คือ ผักขึ้นฉ่ายกับผักเขาเรียกขึ้นฉ่ายเลยเนาะ <laughs> กับไอ้ กะหล่ำปีจ้ะแล้วก็แครอทให้สีสวยเนาะ หรือว่าจะใส่มะเขือเทศก็ได้จ้ะให้สีสวยเนาะจ้ะก็มี ผักเรามีนี่จ้ะ ผักขึ้นฉ่าย ผักบรอกโคลีไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะเพราะเราใส่นี่แล้วเนาะจ้ะเนาะใส่กะหล่ำแล้วจ้ะแล้วก็แครอทให้สีสวยจ้ะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่จ้ะนี่เนาะเครื่องปรุงเราก็ มี กระเทียมเจียวมีไข่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ซอส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสมะเขือเทศจ้ะถ้าไม่มีซอสมะเขือเทศใส่มะเขือเทศแทนได้จ้ะเนาะแล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอดจ้ะเอ้ยสำหรับผัดจ้ะ <laughs> พูดผิด น้ำมันสำหรับผัดจ้ะเนาะก็ ใส่ประมาณ เดี๋ยวจะกะช้อนให้เนาะจ้ะเนาะว่าใส่กี่ช้อน ประมาณ4ช้อนเนาะจ้ะเนาะ4ช้อน ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวจ้ะถ้าเราไม่ได้เจียวไว้เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมพอหอมจ้ะพอเหลืองหอมนะจ๊ะเนาะจ้ะ พอกระเทียมเจียวเหลืองหอม แล้วก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ชอบผักเยอะก็ใส่เยอะเลยเนาะ เราจะใส่ เส้นไปพร้อมผักเลยจ้ะถ้าเราใส่เส้นก่อนเส้นมันจะติดกันจ้ะ ลืมเปิดไฟ <laughs> แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะ กะน้ำตาลเนาะ ชอบหวานก็ใส่เยอะๆเลยจ้ะใส่น้ำตาลสัก2ช้อนชาเนาะ ใส่ซีอิ้วขาวสัก3ช้อน 3ช้อนเนาะ3ช้อน ใส่น้ำมันหอย ก็สัก3ช้อน4ช้อนนะเนาะ พูดไม่ชัด ใส่สัก3ช้อนพอจ้ะ เดี๋ยวเขียนส่วนผสมให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ ใส่ ซอสมะเขือเทศ สัก1ช้อนให้สีสวยจ้ะ ถ้าไม่มีก็ใส่มะเขือเทศแทนจ้ะ เนาะ ใส่1ช้อนเต็มๆเลยจ้ะ ผัดไปให้ เส้นสุกก็พอจ้ะเนาะ แต่ละคนก็ใช้แต่ละสูตรจ้ะ ทำไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศทุกครั้งที่ฉันผัดฉันจะบอกเลยว่า เราอยู่ต่างประเทศเราจะใช้แบบ ทำตามที่เรามีอ่ะเนาะอะไรเรามีเราก็ใส่นะไม่มีเราก็ไม่ต้องไปใส่มัน <laughs> จ้ะ แล้วก็ ต้องทำซอสให้มันเข้าไปทั่วๆหน่อยเนาะ เคลียร์ๆหน่อยจ้ะ คนไทยก็จะชอบ ผัดผักแบบแค่สลบสไลด์เนาะแต่ฝรั่งเขาจะชอบแบบ เขายังไงล่ะเขากินผักเปื่อยนะเนาะเราก็ทำให้เขาหน่อยแบบผัดซุกหน่อยเนาะ เส้นยาวไป <laughs> ชอบสั้นก็ตัดสั้นหน่อยจ้ะเนาะ ชอบยาวก็ตัดยาว ถ้าไก่สุกเราก็ใส่ไข่เลยจ้ะ ไข่นี่เราจะใส่ตั้งแต่ตอนเจียวกระเทียมก็ได้จ้ะ เห็นไหมผักเราใส่ยังเยอะแต่พอมันเหี่ยวแล้วมันก็หายหมดเลยเนาะ <laughs> เส้นมัน ติดกัน ทำเส้นยาวไปต้องตัดสั้นกว่านี้หน่อยเนาะ นานๆทำจ้ะไม่ได้ทำทุกวัน อาหารฝรั่ง <laughs> อาหารให้ฝรั่ง ฉันไม่ค่อยชอบกินผัดวุ้นเส้น นี่ไข่เราก็ ตอนนี้พอมัน นั่นสักหน่อยเราก็ ทับมันให้มันสุกเนาะ จ้ะ เสร็จแล้วจ้า นี่ลองทำดูจะไม่ยากเนาะทำอาหารกินเองจ้ะเรารู้ว่าเราใส่อะไรจ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่รับชมนะจ๊ะนะชอบก็กดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า